สนับสนุนความฮาโดย กรุงทองพลาซ่า สปาฮาเพลิน ตอนหมอนวดแท็กทีม
เจ๊ไม่ต้องรับหรอกฉันสองคนก็เอาอยู่แล้ว
อ้าวลูกค้ามันเยอะขึ้นเธอสองคนนะรับแขกไม่ไหวหรอก
เยอะขึ้นแล้วฉันสองคนเนี่ยเอาอยู่ทุกครั้งแล้วทำไมรับคนเนี่ยเอาให้มันดูเหนือกว่าพวกฉันหน่อยไม่ได้หรือไง ฮะทำไมต้องเอาเกรดต่ำมา
นี่ ฉันพูดตรงๆนี่นะแกอย่าโกรธฉันนะมึงสองคนเนี่ยนะกลัวรวมกันเนี่ยนะยังสวยสู้คิ้วของเขาข้างยังไม่ได้เลย ถ้าไม่มีเขามาสลับฟันปลาสักคนนึงอะร้านนวดกูนี่กลายเป็นสวนสัตว์เลยมึงรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจัดการเอง
สวัสดีค่ะเจ๊
ดีจ้ะลูกชื่อเนยหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะเจ๊
ไหนเจ๊ดูมือซิขอโทษนะลูก
ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว มือนิ่มจังเลยอะ จะนวดถึงเส้นลูกค้าเหรอเนี่ย
ถึงค่ะหนูนวด
อืม
จะนิ่มจริงเหรอจริงเหรอ
เก่งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเล่นไปทีละสเต็ป จตุรงค์ไปให้น้องลองนวดดูซิ
เจเรียกจตุรงค์ รับมาทำไมก็ไม่รู้เจเนี่ยฉันสองคนก็เอาอยู่แล้ว
พี่นั่งตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวหนูลองนวดให้ดูนะเอาแล้วนะคะ
โอ้ตาย
เออ
อ่า โอ้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ดูแล้วไม่มีอะไรอ่ะ อืม
ไม่หนักพอเหรอคะ
มันไม่หนักอะน้องโอ้โห
ลองดูดิเออเออ
อ่ะพอละพอละพอละ
อ่า
ไหมคะพอหรือยัง
พอ พอแล้ว เจ๊ขา
อะไร
คืนนี้จะหลับลงไหม
ก็เมื่อกี้บอกให้เขาหนักๆเอางี้เธอนวดไทยเป็นอย่างเดียวเหรอ
เปล่าค่ะหนูนวดอินเดียเป็นด้วยนะ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหนูจะนวดอินเดียเนี่ยถอดนี้ออกก่อนนะ เขาจะได้มันจะได้เข้าไปถึงเส้นประสาท
เหรอ
ลองดู
เอาหรือยังคะพร้อมหรือยังคะ
มา อ่าเชิญเชิญเชิญ
อ่าค่ะเริ่มนะคะ
อ่า
น้ำหนักไม่ดียังไงเดี๋ยวสอนหนูด้วยนะหนูก็ไม่ค่อยเก่งอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ดี
ได้ไหมคะ
อืมมันมันเบา
ประสาทตาจะสว่างขึ้น
เบาไปเหรอคะ
อ่า
ไม่เดี๋ยวมันจะเริ่มค่ะมันค่อยๆค่ะ
อ่าดีดีดี
ค่อยๆใจเย็น
อ่าเนี่ย ยังจ้ะยังยัง
ดีเลยดีเลยดี
ๆยังไหม
ยังยัง
พอยังคะ
ยังยัง
แรงพอไหมคะ
ยังไม่หยุดอีก มีพาราไหมเจ๊ พารา
คุณมนัสวีหรือเปล่าคะ
ครับ
อ่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับนี้ผมได้หมอนวดคนไหนครับวันนี้
อ่านี่เลยมาใหม่วันนี้เลยเนยหวานค่ะ เนยหวานดูแลให้ดีนะนี่ลูกค้าประจำ
ได้ค่ะ
เอาตามสบายที่หมอนวดเลยนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าปวดหัวไหล่ข้างนี้ครับ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวหนูเน้นให้นะคะ
มันยกไม่ค่อยขึ้นนะครับ
ได้ค่ะตรงหัวไหล่ใช่ไหมคะ
หัวไหล่มันยกแขนไม่ค่อยจะขึ้นนะครับ
ได้เหรออ่ะไหนไหนพี่ลองยกให้หนูดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
เจ็บเหรอคะ
โอ๊ย
ถ้าทางตรงเนี้ยเหรอคะ
ครับ
อ๋อตรงนี้มันแขนพี่ข้างนี้น่าจะเป็นพังผืดนะพี่นะ
อ๋อ
ไหนไหนหนูขอเช็คหน่อยอ่ะข้างนี้น่าจะเป็นพังงานะพี่นะ
ฮะ
พังผืดพังงาเจ๊
เจ๊ ข้างนี้อะไรนะ
พังผืดค่ะ
ข้างนี้ล่ะ
พังงาค่ะ
นวดไปหรือเปล่าเจ๊
เขาเป็นเด็กอารมณ์ดี
เดี๋ยวหนูเนี่ยจะกดตรงท้ายทอยให้พี่ค่อยๆนวดนี่หนูกดตรงนี้พี่จะร้องเลยนะ
โอ๊ย
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมหนูถ้าหนูหนูกดอีกนี่พี่ร้องเป็นเพลงได้เลยนะ
เฮ้ยกดแล้วร้องเป็นเพลงเหรอ
ลองดู
จริง
โอ้ โอ้ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
เอาโอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ
ฮะโอฮะโอเดี๋ยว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 
้
เฮ้ย บ้าป่ะเนี่ยร้านนวดกูกลายเป็นร้านลาบไปแล้ว
เอากดสนุกอะเจ๊
ไปโดนเส้นไหนเขาเนี่ยลูก
ก็หนูบอกแล้วว่ามันอยู่ใกล้กล่องเสียง
เก่งมากๆเลยเก่งมากๆเลย
ครับผม
จะให้ลงน้ำมันอะไรก็บอกนะคะ
โอฮะโอฮะโอฮะโอโอฮะโอฮะโอฮะโอ ให้เปิดเพลงอะไร
อ่า ร้านลาบเลยไปอีกซอยครับ
โอ้ย
เฮ้ยวันนี้จองสองคนเลยใช่ไหม
นวดเลยไหม ใช่ครับ
เจสสิก้า
เจสสิก้า
ก็เจสสิก้าคนเดียวก็พอแล้วเนี่ยทำไมต้องจองคนอื่นด้วยล่ะ
โอ้วันนี้ฟิตมากเลยเธอคนเดียวไม่ไหวหรอกขอสองก็แล้วกัน
ก็มีแค่เจสสิก้ากับเจนนิเฟอร์
อ่า อ่า
โอ้
เจนนิเฟอร์
ค่ะ
อ่าไปด้วยกับเจสสิก้านะลูกมาสองคนเลย
เจนนิเฟอร์กับเจสสิก้า
จ้ะ
คือเอ่อต้องบอกเฮียก่อนนะถ้าเกิดสมมติว่านวดสองคนเขาเรียกว่านวด
คุณครูได้ไหม
tag team
เออ
อืม
ไปนวดพร้อมกันไม่ได้เดี๋ยวก็จะแยกแยะไม่ออกว่าใครนวดดีใครนวดไม่ดี
เคย อ๋อคนละมือกันใช่ไหมฮะอ่ะไม่เป็นสองคนก็ได้ครับ
จ้ะ เตียงแรกเลยจ้ะ
เจนนิเฟอร์ข้างบนเลยจ้ะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปดูแลลูกค้าด้วยให้ดีเลยนะ อ่าแล้วก็เอาผ้าเอาผ้าคลุมเท้าด้วย คลุม เออ
มา
เรียบร้อย
ผ้าคลุมเท้า
บ้าแล้ว เจ๊
ฮะ
เจ๊บอกว่าอะไรนะ
เอาผ้าคลุมเท้า
คุมเท้าที่ครับอันนี้เขาคุมหน้าผม
อุ้ยตายแล้วแล้วนี่ไม่ใช่หัวแม่โป้งตีเหรอ
โอเค
เริ่มจากใครก่อน
เริ่มจากเจนนิเฟอร์ก่อนค่ะเอเจสสิก้าก่อนค่ะ
เรียกไอ้ลงก็ดีแล้วเมื่อกี้ วุ่นวายกับเรื่องชื่อทั้งวัน
โอเคน้ำหนักโอเคไหมคะเฮียขา
เออมันเบาไปนิดนึงอะครับ
เอาไม่ได้หรอคะ
เอาหนักๆหน่อยสิครับ
อ่ามา ปึ้ง
อ่า
โอ้ยได้แค่นี้มันเบาไป
เบาไป
เออ
ถอด
โอ้โอ้ยนี่ก็หนักโอ้ยหนักหนัก
นะนะ
เอ้
เอาเลย
ย
เอาเท้ายันไปเออ นั่นแหละดึงดึง ดึง อ่า
เอออันนี้เบาไปเอาหนักกว่านี้หน่อย
เอาแต่มือ
หนักกว่านี้หน่อยหนักกว่านี้หน่อยไป
หนักกว่านี้ หนักอันนี้
อ่า
โอ้ยเฮียเฮียทำไมทำอย่างนี้
โอ้ยมือมือ
เฮียไม่ได้เฮียมือไม้ไวจังอะ โอ้ย
อยากคุยกันทำไมอ่ะจับไม่ได้เหรอ
อยากค่ะ
จับนิดเดียว
อยากค่ะ
ไม่ไหวแล้วจับนิดเดียว
อยากค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮีย น้องไม่ได้ทำพิเศษไอ้นี่ก็โอ้โหไอ้นี่ก็มุ่งจ้องจะปิดแต่ม่าน เฮ้ยเอาแล้วนี่อะไรเนี่ยแบบนี้ อะไรเนี่ย โอ้ยอะไรนะ
ขอโทษครับ ผมไม่ไหวเขาทำผมก่อนนะครับ
ไปเลยมึงสองตัวต่อไปกูจะเขียนหน้าร้านนะมึงสองตัวห้ามเข้าร้านกูไป
อะไรวะ
โถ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 บอกได้เลยค่ะว่าอยากหายเมื่อยให้ไปร้านอื่นแต่ถ้าอยากตื่นเต้นแล้วก็ให้มาร้านนี้หนึ่งวันพันเรื่องไม่เกินจริง